สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พาเพื่อนๆ มาเบิ่งน้องแหนแดงอีกแล้วจ้า กับสวนพอเพียงยายพันธุ์ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆ มารู้จักกับวิธีการใส่ปุ๋ยให้น้องแหนแดงของเฮา หลังจากที่เฮาตักน้องแหนแดงออกไปให้น้องไก่เฮาเนาะเพื่อนๆ จะตักทีละบ่อ ตักออกให้หมดเลย เฮาจะทำการใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยให้น้องแหนแดงของเฮาก่อนที่จะเอารุ่นต่อไปลงมาจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบ่อที่เฮาตักแหนแดงออกไปหมดแล้วเนาะ นางก็สิเอาปุ๋ยคอกมาใส่ทิ้งไว้คืนหนึ่ง เพื่อที่จะให้สารอาหารจากขี้งัวที่เฮาใส่ไปนี่เนาะเพื่อนๆ ละลายออกมา แล้วหลังจากนั้นเฮาก็สิตักเศษฟางเศษดินออก ก็สิเหลือเป็นน้ำแบบนี้จ้ะ สวนพอเพียงยายพันธุ์นี่ก็สิเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้สำหรับเติมให้น้องแหนของเฮา หรือถ้าเพื่อนๆ บ่มีก็บ่ต้องเติมก็ได้เนาะ แต่ว่าอยู่สวนพอเพียงยายพันธุ์นี่ก็สิเฮ็ดเอง แล้วก็สิเอาไว้ถ้าเติมลงไปให้น้องแหนแดงของเฮา มื้อนี้ก็หลังจากที่เฮาปรุงน้ำเรียบร้อยแล้ว ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป เพื่อที่จะซ่อยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงเนาะ ต้นน้องแหนแดงของเฮาเนี่ยก็สิสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น แล้วเขาก็สิเจริญเติบโตไว แล้วเขาก็สิงามเนาะเพื่อนๆ ซึ่งวิธีการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็อยู่ในคลิปที่เคยลงให้เพื่อนๆ เบิ่งแล้วเนาะ หรือถ้าใครสนใจ ก็มีจำหน่ายเด้อเพื่อนๆ ขวดละ 50 บาท ก็เติมลงไปเลย เติมน้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป อัตราส่วนก็แล้วแต่เด้อเพื่อนๆ นางมีอยู่เคิ่งขวด นางก็ใส่ไปเคิ่งขวด คนให้เพิ่นเข้ากันเนาะ น้องแหนแดงของเฮาปล่อยลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ นี่น้องแหนแดงของเฮาปล่อยลงไปเลย ใส่ประมาณ 1 ส่วน 3 ของบ่อ แล้วเขาก็จะค่อยๆ ขยายขึ้นเองเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตจากปุ๋ยที่เฮาใส่ไป หลังจากที่เฮาใส่แหนแดงลงไปแล้ว บางโตเพิ่น รากของเพิ่นเนี่ยจะหงายขึ้นทางฟ้า เฮาก็ใส่ไม้เขี่ยๆ ให้รากเขาลงไปในน้ำ เพื่อที่เขาจะได้ดูดสารอาหารได้เนาะ หม่องใดที่น้องแหน หลายๆ เฮาก็เกลี่ยๆ ออก เกลี่ยๆ ออก อย่าให้เขาทับกัน เอาใส่ลงไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพื่อนๆ เขาก็จะเต็มแล้ว เขาก็จะขยายตัวเต็มบ่อแล้ว ใส่น้องแหนลงไปในบ่อประมาณนี้เด้อทุกคน บ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวเขาจะขยายเอง บ่อนี่เขาขึ้นฟูแล้ว ประมาณ 2 อาทิตย์ละ บ่อนี่ประมาณ 5 มื้อกะ ทีแรกกะใส่น้องแหนแดงลงไปเท่ากับบ่อที่เฮ็ดให้เบิ่งล่ะเพื่อนๆ บัดนี้นี่เขาก็เริ่มที่จะขยายโตแล้ว ผ่านไป 5 มื้อเขาก็ขยายเต็มบ่อละเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งที่เจริญเติบโตนี่เขาขึ้นฟูแล้ว พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์แหนแดงได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ เพาะแหนแดงเลี้ยงแหนแดงนี่บ่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากเลย ถ้าเพื่อนๆ สนใจแม่พันธุ์แหนแดงก็แอดไลน์หรือโทรตามเบอร์ที่ให้ไว้นี่เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนกับน้องแหนแดงของเฮา และพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ ผู้ใดที่เลี้ยงแหนแดงแล้ว ประสบปัญหาก็สามารถที่จะถามได้ หรือผู้ใดที่เลี้ยงน้องแหนแดงแล้ว เลี้ยงงามประสบผลสำเร็จกะมาเว้าสู่กันฟังได้เด้อจ้ะ สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า